ห้องที่ 1 ต้นกำเนิดอารยธรรม แสดงเรื่องราวสมัยก่อนประวัติศาสตร์ ในจังหวัดนครราชสีมา การศึกษาค้นคว้าในอดีตจึงนิยมใช้กระบวนการทางโบราณคดี โดยการศึกษาจากหลุมศพและภาพเขียนสีตามผนังถ้ำ วัตถุที่พบหรือลักษณะการฝังศพ สามารถสะท้อนให้เห็นถึงสังคมและสถานะของผู้ตายเมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ จากการศึกษาทางโบราณคดีพบว่า ต้นกำเนิดแห่งอารยธรรมของชาวโคราชเริ่มแรกในสมัยก่อนประวัติศาสตร์ ดำรงชีวิตอยู่ด้วยการร่อนเร่ ล่าสัตว์ เก็บของป่า ต่อมาก็เริ่มมีการพัฒนาขึ้นด้วยการตั้งถิ่นฐานบ้านช่องเป็นหลักเป็นแหล่ง รู้จักทำเกษตรอย่างง่าย คือการปลูกข้าว เลี้ยงสัตว์ และใช้ภาชนะดินเผา และเริ่มรู้จักพัฒนาเครื่องมือเครื่องใช้จากโลหะผสม ที่เรียกว่า สำริด ภาพเขียนสีเขาจันงาม ในเขตอำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา เป็นภาพของคนที่มีทั้งหญิงและชาย สัตว์เลี้ยงและสัตว์ล่า อันสะท้อนให้เห็นถึงสังคมประเภทร่อนเร่ล่าสัตว์ ภาพสำคัญคือ ภาพชายร่างใหญ่กำลังโก่งธนู อันเป็นการแสดงอำนาจและอาการของการล่าสัตว์ ภาพเช่นนี้เป็นสัญลักษณ์ทางไสยศาสตร์ เพื่อความสำเร็จในการล่าสัตว์เป็นสำคัญ นับเป็นพิธีกรรมในเรื่องความอุดมสมบูรณ์อย่างหนึ่ง